วันนี้ก็คือรู้สึกว่าขอบตาค่อนข้างคล้ำนะคะ แล้วก็เป็นร่องด้วยค่ะ แล้วก็ตัวขอบตาเนี่ยก็คือดำคล้ำมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเสียความมั่นใจไปมากเลย วันนี้ก็เลยอยากเพิ่มความมั่นใจในการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ หลังจากศึกษาเรื่องฟิลเลอร์ใต้ตามาหลายที่นะคะ ก็วันนี้ก็เลยเลือกมาที่คลินิกนะคะนิติพล115 นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือด้านคลินิกเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ คุณหมอก็ค่อนข้างมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็บวกความมั่นใจ ชื่อเสียงต่างๆด้วยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะที่นี่นะคะ หลังจากทำนะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็ตัวใต้ตาเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นก้อนนะคะ เนียนเรียบนะคะ แล้วก็ผิวใต้ตาที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันดูคล้ำเนี่ยก็คือดูอิ่มฟูมากขึ้น แล้วก็ตัวสีขอบที่คล้ำก็ลดลงค่ะ อันนี้ก็คือทำพอใจนะคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าหน้าเด็กมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดูอิ่มฟูไปเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ใจดีแล้วก็บริการดีด้วยค่ะ พูดก็เพราะแล้วก็ทำอย่างเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ